หนึ่ง สอง สาม สี่ มัมลิลิคือจะบอกให้นะว่าบูมมีสิ่งเนี้ยของคุณแม่น่ะ เยอะมาก รอบนี้มี ปึ้ง เฮ้ยจริงๆ อันนี้เหมือนมีแล้ว แต่ว่าเหมือนจะยังไม่มีสีนี้ คือ blush ที่เป็นแบบเนื้อครีม โอ้แล้วดูสีดิ อันเนี้ยคือครีมไฮไลท์แบบผสม โอ้มาโหเม glitter อะเห็นปะแต่ดูกระแสกล้องเงี้ยผิวเปียกปะขึ้นกล้องมาก อันนี้สี What a Black ในนี้มีอะไรอีก มาสคาร่าใช่ไหม คือจะบอกว่ามาสคาร่า Fenty ขนตาฟุ้งมิงมาก ไม่ใช่อะไร ใช้ไซส์ใหญ่อยู่ แต่ก็มีอันนี้มาอีก และอันนี้ลิป Gloss Bomb สี Hot Choc ไปต่อ คือ Gloss Bomb อันเนี้ยเป็นเซตที่มีทั้งหมด 3 สี มีสี Dragon Mami มี Hot Cherry แล้วก็มี Fenty Glow อุ้ยอันนี้สี Fenty Glow คิดว่าสีนี้สวย น่ารักปะอันนี้สี Hot Cherry แต่แรกคิดว่าสีนี้จะแดง ก็แดงแต่ว่าเป็นแดงใสๆปากสวยมาก Dragon Mami คือมี glitter ฉ่ำเลยอะเฮ้ยสวยอะก่อนที่จะมาเซต Limited Edition อันนี้น่าสนใจไม่แพ้กันลิป Fenty ที่ผสมสองสี และนี่คือสีใหม่ Fussy Fig เพราะว่าอันเนี้ยผสมสี Fussy กับ Fuchsia Flex และสีที่ได้คือ โอ้โห คือ Gloss Bomb นะ เป็นลิปที่ทาแล้ว bomb จริงอะคือปากระเบิดความฉ่ำเวอร์อะฉ่ำมาก โซะว้าว แพ็กเกจจึ้งไปปะ อันเนี้ยเป็นเซตขายดีของแม่ลีลี แล้วก็เป็นสีโทนของแม่ลีลีก็คือโทนกุหลาบ และสีนี้ก็คือสีลิลี อันนี้เป็น Velvet Liquid Lipstick ทุกคน สูตรเขาจะเป็นเนื้อวิปเวลาแห้งอ่ะเขาจะให้ finish ที่มันเป็นแบบ matte กำมะหยี่ ให้ดูสี เบอร์ปากฉ่ำแล้วคือ pigment ดีด้วยนะ ดูดิ ต่อไปดีกว่าอู้ Gloss Bomb อันนี้ก็สีลีลีอุ้ยแต่อันนี้สีน่าจะสวยอ่ะ ดูดิ สวยปะสุดท้าย Gloss Bomb Stick ฉ่ำมาก เนื้อ melt มาก สีลิลิเหมือนกัน ดูดิ ก็จะฉ่ำอ่ะสาวก Fenty ปะ